สตรีบางคนไปกับพระเยซู พระธรรมลูกาบทที่8ในเวลาต่อมาพระองค์เสด็จผ่านหมู่บ้านและเมืองต่างๆ ทรงประกาศและเผยแพร่ข่าวดีเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า สาวก12คนนั้นก็อยู่กับพระองค์ พร้อมกับผู้หญิงบางคนที่ได้รับ การรักษาให้พ้นจากวิญญาณชั่วและโรคภัยต่างๆ ได้แก่มารีที่เรียกกันว่าชาวมักดารา คนที่มีผี7ตนออกจากตัว โยอันนาภรรยาของคูซา ซึ่งเป็นหัวหน้ากรมวังของเฮโรด สุสนาและหญิงคนอื่นๆอีกหลายคนที่เคยปรนนิบัติพระองค์และสาวกด้วยทรัพย์สิ่งของ ของพวกนาง อุปมาเรื่องผู้หว่านพืช เมื่อมหาชนมาอยู่พร้อมกัน และเมื่อผู้คนจากเมืองนั้นเมืองนี้มาหาพระองค์ พระองค์ก็ตรัส เป็น อุปมาว่ามีคนหนึ่งออกไปหว่านเมล็ดพืช เมื่อเขาหว่านเมล็ดก็ตกตามถนนหนทาง จึงถูกเหยียบย่ำและนกในอากาศก็มากินเสีย บ้างตกที่หิน เมื่องอกขึ้นแล้วก็จะเหี่ยวแห้งไป เพราะที่ไม่ชื้น บ้างตก ที่กลางต้นหนาม ต้นหนามก็งอกขึ้นมาปกคลุม บ้างตกที่ดินดีจึงงอกขึ้นเกิดผล100 เท่า เมื่อพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้วจึงทรงร้องบอกว่า ใครมีหูจงฟังเถิด จุดประสงค์ของอุปมา พวกสาวกจึงทูลถามพระองค์ว่าอุปมานั้นหมายความว่าอย่างไร พระองค์ตรัสว่าข้อความลึกลับเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านั้นทรงให้พวกท่านรู้ได้ แต่ทรงให้เป็นอุปมาสำหรับคนอื่น เพื่อว่า เมื่อพวกเขาดู ก็จะไม่เห็น และเมื่อพวกเขาฟัง ก็จะไม่เข้าใจ พระเยซูทรงอธิบายอุปมาเรื่องผู้หว่านเมล็ดพืช อุปมานั้นหมายถึงเรื่องนี้ เมล็ดพืชหมายถึง พระวจนะของพระเจ้าที่ตกตามถนนหนทาง หมายถึงคนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้ว มารมาชิงเอาพระวจนะไป จากใจของเขาเพื่อไม่ให้เขาเชื่อและรับความรอด ที่ตกบนหินหนามหมายถึงคนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้วก็รับพระวจนะนั้นด้วยความยินดี แต่ไม่มี ราก เชื่อได้เพียงชั่วคราวเมื่อถูกทดลองก็หลงไป ที่ตกกลางน้ำหมายถึงคนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้วและขณะที่ดำเนินชีวิตอยู่ ความกังวล ทรัพย์สมบัติและความสนุกสนานของชีวิตนี้ก็รัดพวกเขาจนทำให้ผลไม่เติบโต ที่ตกในดินดีหมายถึงคนเหล่านั้นที่ได้ยินพระวจนะแล้วจดจำไว้ด้วยใจที่ซื่อสัตย์ ดีงามจึงเกิดผลโดยความทรหดอดทน ตะเกียง ที่ถูกภาชนะครอบไว้ ไม่มีใครจุดตะเกียงแล้วเอาภาชนะครอบไว้ หรือวางไว้ ใต้เตียง มีแต่จะตั้งไว้ที่เชิงตะเกียง เพื่อให้คนที่เข้ามาได้เห็นแสงสว่างนั้น เพราะว่าไม่มีอะไรที่ซ่อนไว้แล้วจะไม่ปรากฏให้เห็น และไม่มีอะไรที่ปิดบังแล้วจะไม่ถูกล่วงรู้หรือเผยให้ประจักษ์ เพราะฉะนั้น จงเอาใจจดจ่อต่อสิ่งที่พวกท่านได้ยินได้ฟัง คนที่มีอยู่แล้ว จงเพิ่มเติมให้แก่คนนั้น แต่คนที่ไม่มีแม้แต่สิ่งที่เขาคิดว่า มีอยู่นั้น ก็จะทรงเอาไปจากเขา บรรดา มารดาและบรรดาน้องชายของพระเยซู มารดาและพวกน้องชายของพระเยซูมาหาพระองค์ แต่ไม่สามารถเข้าถึงตัวพระองค์ได้เพราะคนมาก มีคนทูลพระองค์ว่ามารดาและบรรดาน้องชายของท่านยืนอยู่ข้างนอก ต้องการจะพบท่านแต่พระองค์ตรัสกับพวกที่ชุมนุมกันนั้น ในบ้านว่า มารดาของเราและพี่น้องของเรา คือคนเหล่านั้นที่ได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าและทำตาม การทรงห้ามพายุ อยู่มาวันหนึ่งพระองค์เสด็จลงเรือ พร้อมกับสาวกของพระองค์ และพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า ให้พวกเราข้ามทะเลสาบไปยังฝั่งโน้น พวกเขาก็ถอยเรือออกไป ขณะกำลังแล่นไปนั้นพระองค์ บรรทมหลับและเกิดพายุหนักขึ้นกลางทะเล น้ำก็ทะลักเข้าเรือจนทุกคนตกอยู่ในความอันตราย พวกเขาจึงมาปลุกพระองค์ร้องว่าพระอาจารย์ พระอาจารย์ เรากำลังจะจมน้ำตายอยู่แล้ว พระองค์จึงทรงตื่นขึ้น ห้ามลมและคลื่น แล้วคลื่นลมก็หยุดเงียบสงบ พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าความเชื่อของท่านทั้งหลายอยู่ที่ไหน เขาก็กลัวและอัศจรรย์ใจและพูดกันว่าท่านผู้นี้เป็นใครนะ ถึงสั่งลมกับน้ำได้และมันก็เชื่อฟังท่าน การทรงรักษาคนผีเข้า ที่แดนเกราชา พวกเขาแล่นเรือไปถึง เขตแดนของเมืองเกราชาที่อยู่ตรงข้าม กาลิลี ขณะที่พระองค์เสด็จขึ้นฝั่งมีชาวเมืองคนหนึ่ง ที่มีผีเข้าสิงมาพบพระองค์ เขาไม่ได้สวมเสื้อผ้าและไม่ได้อาศัยอยู่ในบ้านเรือนนานแล้วแต่อาศัยอยู่ตามอุโมงค์ฝังศพ เมื่อเขาเห็นพระเยซูก็ร้องลั่น และมาหมอบกราบพระองค์ร้องเสียงดังว่า ข้าแต่พระเยซูบุตรของพระเจ้าสูงสุด พระองค์มายุ่งกับข้าทำไม ขออย่าทรมานข้าเลยที่พูดเช่นนี้ก็เพราะพระองค์สั่งให้ผีโสโครกออกจากตัวชายคนนั้นเพราะว่าผี แผลงฤทธิ์ในตัวเขาบ่อยๆเขาเคยถูกล่ามด้วยโซ่ตรวนแต่เขาหัก ที่ล่ามโซ่ออกและถูกผีผลักไส ไปในถิ่นทุรกันดาร พระเยซูตรัสถามมันว่า เจ้าชื่ออะไรมันตอบว่าชื่อกองพล เพราะว่ามีผีหลาย ตัวสิงเขาอยู่ พวกผีก็อ้อนวอนขอพระองค์อย่าสั่งให้พวกมันกลับไปที่นรกขุมลึก ขณะนั้น มีสุกรฝูงใหญ่กำลังหากินอยู่บนไหล่เขา ผีเหล่านั้นจึงอ้อนวอนพระองค์ขออนุญาตให้พวกมันเข้าสิงในสุกรฝูงนั้นพระองค์ก็ทรงอนุญาต ผีเหล่านั้นจึงออกจากชายคนนั้นแล้วเข้าสิงในฝูงสุกร สุกรทั้งฝูงก็วิ่งกระโดดจากหน้าผาชันลงไปในทะเลสาบ สำลักน้ำตาย เมื่อกลุ่มคนเลี้ยงสุกรเห็นเหตุการณ์ก็ ที่เกิดขึ้นพวกเขาก็วิ่งหนีไปและเล่าเรื่องนั้น ทั้งในเมืองและในชนบท พวกชาวบ้านจึงพากันออกไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และเมื่อพวกเขาพบพระเยซู ก็เห็นคนที่มีผีออกจากตัวแล้ว นุ่งผ้า มีสติสัมปชัญญะดีและกำลังนั่งอยู่ใกล้พระบาทพระเยซูพวกเขาก็พากันกลัวคนที่เห็นก็เล่าให้พวกเขาฟัง กันถึงเรื่องคนผีเข้าว่าเขาหายเป็นปกติได้อย่างไร ชาวเมืองเกราชา และทุกคนที่อยู่ในตามชนบทโดยรอบจึงขอให้พระองค์ไปเสียจากพวกเขาเพราะว่า เขากลัวมากพระองค์จึงเสด็จลงเรือกลับไป คนที่ผีออกจากตัวแล้วนั้นก็ขออนุญาตติดตามพระองค์แต่พระเยซู ตรัสสั่งให้พวกเขากลับไปเสียตรัสว่าจงกลับไปที่บ้านของท่านและเล่าให้ ชาวเมืองฟังถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำต่อท่านเขาก็ไปและประกาศให้คนทั้งเมืองทราบถึงเหตุการณ์ ยิ่งใหญ่ที่พระเยซูทรงกระทำต่อเขา บุตรสาวของเยรัสและหญิงที่แตะต้องชายฉลองพระองค์ ของพระเยซู เมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาแล้วฝูงชนก็ต้อนรับพระองค์ เพราะพวกเขารอคอยพระองค์อยู่นี่แน่มีชายคนหนึ่งชื่อเยรัส เป็นนายธรรมศาลา เขามา กราบที่พระบาทพระเยซูอ้อนวอนขอให้พระองค์เสด็จไปที่บ้านของเขาเพราะว่าเขามีบุตรสาวคนเดียวอายุประมาณ12 ปี และบุตรสาวคนนั้นกำลังนอนป่วยอยู่เกือบจะตายแล้ว เมื่อพระองค์กำลังเสด็จไปนั้นฝูงชนก็เบียดเสียดพระองค์มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นโรคตกโลหิตมาได้12 ปีแล้วและใช้ทรัพย์ทั้งหมดของนางเป็นค่าหมอ แต่ไม่มีใครรักษาให้หายได้หญิงผู้นี้แอบมาทาง ข้างหลังและแตะต้องชายฉลอง พระองค์ และในทันใดนั้นโลหิตที่ตกก็หยุด พระเยซูจึงตรัสถามว่าใครแตะต้องเราเมื่อทุกคนปฏิเสธเปโตรจึงทูลพระองค์ว่า พระอาจารย์ฝูงชนที่อยู่ ล้อมรอบพระองค์กำลังเบียดเสียดพระองค์ แต่พระเยซูตรัสว่ามีคนหนึ่งแตะต้องตัวเรา เพราะเรารู้สึกได้ว่าฤทธิ์ซ่านออกจากตัวเรา เมื่อผู้หญิงคนนั้นเห็นว่าไม่สามารถที่จะซ่อนตัวต่อไปได้แล้วนางก็ตัวสั่นเข้ามาหมอบกราบพระองค์ทูลพระองค์ต่อหน้าทุกคนว่านางแตะต้องพระองค์เพราะสาเหตุอะไร และหายโรคได้ในทันทีพระองค์จึงตรัสกับนางว่าลูกหญิงเอ๋ย ที่หายโรคนั้นก็เพราะลูกเชื่อจงไปเป็นสุขเถิด ขณะที่พระองค์กำลังตรัสอยู่นั้นมีคนจากบ้านนายธรรมศาลามาบอกนายว่าลูกสาวของท่านตายแล้วไม่ต้องรบกวนอาจารย์อีก เมื่อพระเยซูได้ยินจึงตรัสกับเขาว่าอย่ากลัว จงเชื่อเท่านั้นแล้วลูกจะหายดี เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในบ้านพระองค์ไม่ทรงยอมให้ใครเข้าไปยกเว้นเปโตรยอนและยากอบและบิดามารดาของเด็กเท่านั้น ทุกคนกำลังร้องไห้โศกเศร้าเพราะเด็กคนนั้น แต่พระองค์ตรัสว่าอย่าร้องไห้ เขายังไม่ตาย เพียงแต่นอนหลับอยู่ พวกเขาหัวเราะเยาะพระองค์ เพราะรู้ว่าเด็กคนนั้นตายแล้ว พระองค์ทรงจับมือของเด็กแล้วตรัสว่าลูกเอ๋ยลุกขึ้นเถิด แล้ววิญญาณก็กลับเข้าไปในตัวเด็ก เขาก็ลุกขึ้นทันที พระองค์จึงตรัสสั่งให้เอาอาหารมาให้เขากิน บิดามารดาของเด็กคนนั้นก็ประหลาดใจมาก แต่พระองค์ทรงสั่งไม่ให้บอกใครถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น